มันสำปะหลังพันพวงเพชร นี่ครับลักษณะยอดของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สีม่วงเข้มนะครับ แล้วก็ใบจะไม่เป็นเหมือนรูปหอกนะครับ เขาจะ เอ่อเนี่ยครับ ลักษณะตัวนี้เขาจะ กลมสั้นนะครับ มันจะออกสั้นๆปุ้มนะครับ ลักษณะใบเขานะตอนที่เล็กๆนะครับ และตาของเขาก็เล็กด้วยนะครับ ไม่ยาวไม่ยื่นยาวนะครับ เนี่ย ตัวนี้คือพวงเพชรเลยนะครับ ผมจะพามาดูตอลักษณะตอที่ผมปลูกกันนะครับ ผมเนี่ยครับ ให้เห็นได้เด่นชัดคือว่าตอนี้เล็กเท่านิ้วก้อยนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ คือมันเหลือนะครับ มันที่ดินไม่พอแล้วก็ ที่ปลูกยังมีนะครับ ผมก็เลยกิ่งเล็กๆปลูกจิ้มหมดเลยนะครับ ผม ปลูกหมดเลยนะครับ ผม ให้ดูข้อตาที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เขาจะสั้นเห็นไหมครับ ปุ่มตัวนี้ครับ เขาจะสั้นลง บางครั้งจะมีใบติดบ้างนะครับ ผม ถ้าต้นที่มีสมบูรณ์นะครับ เขาจะมีกิ่งบ้างนะครับ ผม เนี่ยครับ กิ่งขึ้นมานิดเดียวครับ ไม่เยอะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ทิ้งใบชาด้วยนะครับ ทนแรงนะครับผม เนี่ยครับ ติดบ้างนะครับผม แต่ต้องสังเกตนะครับ สังเกตให้ดูตานะครับ ให้ดูยอดนะครับผม ถ้าพวงเพชรนะครับผม ก้านและลักษณะใบ ใบเขาจะ ปุ่มๆสั้นๆนะครับผม แต่ว่าเวลาตอนเล็กๆนี่กว้างมากเลยนะครับ สวยครับผม ใบเขาจะหนาเนี่ยครับ ดินแตกมาก เห็นไหมตอของผมนะครับ เนี่ย เล็กกว่านิ้วก้อยใช่ไหมครับ เนี่ยผมจิ้มหมดเลย เนี่ยตอเก่าของเขา พันธุ์นี้ก็หัวดกมากนะครับ ก็ชุดดินเดียวกับตัวห้วยบงเก้าสิบอะครับผม ดินเขาแข็งนะครับ ตัวนี้ แต่เรื่องความดกเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นต้นที่เขาถอนไว้นะครับผม แถวแถวริมนะครับ เดี๋ยวจะงัดให้ดูนะครับ หรือว่าจะดึงให้ดูนะครับผม พอดีใช้มือเดียวนะครับ แต่ให้รู้ว่าเป็นสายพันธุ์พวงเพชร เป็นสายพันธุ์ดังที่นิยมแถวภาคอีสานนะครับผม บางคนเขาก็เหมาะว่าปลูก ลักษณะเป็นดินทรายนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมมองว่า ปลูกได้ทุกดินครับผม เขาก็จะปรับตัวของเขาเองแหละครับผม มันสำปะหลังเนี่ยครับ เราก็ไม่ต้องเลือกให้เขาว่าต้องเหมาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมผมเองเนี่ยผมมีดินอะไรที่ มีที่ปลูกมันสำปะหลังได้ ผมก็ปลูกหมดนะครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะครับผมว่าต้นไหนดีนะครับ อาจจะเป็นต้นนี้ก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมถอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดึงก่อน สายพันธุ์พวงเพชร มันพวงเพชรครับ ดกเอาเรื่องเลยครับผมตัวนี้ อืมหัว ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ห้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้า สิบห้าหัว ลักษณะยอดครับ พวงเพชร แถวนี้จะเป็นพวงเพชรนะครับ แถวถัดไปจะเป็นแขกดำครับ พอดีตัวนี้ผมเอามาปลูก หนึ่งแถวพอดีก้ามันเหลือนะครับผม หัวใหญ่เลยครับผมพวงเพชรครับ ดูยอดนี่เลยใช่เลยม่วงเข้มอย่างนี้เลยนะครับ ยาวครับผมอันนี้ สี่สิบเซนครับนี่ครับ ดกดีครับตัวนี้ ดินแข็งมากดินแข็งมากนี่ครับผมดินแข็งมาก ครับ นี่เลยพวงเพชร สายพันธุ์แท้จากอุดรนะครับตัวนี้นี่ครับ นี่ลักษณะหัวมันพวงเพชร หัวนี้ดกเอาเรื่องเลยครับผม สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบหัวขึ้นครับสิบหัวขึ้นนี่ครับผมลักษณะยอดม่วงเข้ม แขกดำจะจืดกว่านี้หน่อยครับ นี่ครับ ใหญ่จนฉีกเลยนะครับผม ใหญ่มากครับผม อายุก็พอได้พองามครับผม จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะฮะพอดีพองาม เพราะว่าดินอยู่ที่ดินครับ เพราะดินตัวนี้เป็นดินที่เสื่อมโทรมมากนะครับปลูกมันเข้าปีที่เจ็ดและไม่มีการ ปรุงดินนะครับไม่มีขี้ไก่แกบไม่มี อินทรีย์ใส่นะครับผมผมใช้แต่เคมี ก็ได้ประมาณนี้ครับผม นะครับ ปลูกวันที่ยี่สิบห้านะครับปลูกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่นะครับ หกหกหกห้านะครับผม ยี่สิบห้าเดือนสี่หกห้านะครับ ในกับสายพันธุ์พวงเพชรครับ ให้ดูลักษณะยอดนะครับดูลักษณะหัวนี่ครับผม ขนาดดินเสื่อมโทรมขนาดนี้ก็ยังมีหัวมันได้ขายนะครับ ก็ ถ้า ท่านผู้ชมหรือว่า ท่านใดที่สนใจถ้าเกิดไปปรับปรุงดิน มีสารใส่ วัตถุอินทรีย์ให้กับดินนะครับน่าจะหัวน่าจะใหญ่กว่านี้ครับดูดิใหญ่สวยครับใหญ่ ก็ถือว่างามนะครับดกเลยครับดกทุกต้น กับสายพันธุ์พวงเพชรครับ นี่ครับ พวงเพชรแท้เลย พันธุ์ดังจากอุดร แถวภาคอีสานนะครับผม ตัวนี้เขาเหมาะว่าเหมาะว่าเหมาะสำหรับปลูกดินทรายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ดินทรายนะครับผม เป็นดินนะครับ เป็นดิน ก็เหมือนดินทั่วไปครับผม ก็ยังให้หัวดกขนาดนี้นะครับ ดูดิ สวยมากๆครับผม จับไม่ถึงนะครับ จับไม่ถึงนะครับ พอดีถ่ายช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง หกหก ครับ สถานที่ไร่ของผมนะครับผม นี่ครับ ถัดไปก็คือแขกดำนะครับ ผมจะมีแค่นี้ครับ พวงเพชรที่ผมนำมาปลูก หัวสวยมากๆครับผม ท่านใดสนใจครับ โทร สอบถาม เกี่ยวกับพันธุ์มันได้นะครับผม คุยกันได้ทุกเรื่องครับ เรื่องมัน มัน และก็มันสำปะหลัง นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นออเดอร์ของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง หกห้า ครับ จะประกอบด้วยอีเหลืองน้อยหนึ่งกระสอบนะครับผม ห้วยบงเก้าสิบสองกระสอบ สองกล่อง ห้วยบงเก้าสิบสองกล่องนะครับ แล้วก็ เค ยู แปดสิบ สิบสองกล่อง ออเดอร์ของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง หกหก นะครับ ตัดส่งเรื่อยๆครับ ถ้าคุณลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ตัดตามออเดอร์ ตัดตามสั่งเท่านั้นนะครับ ต้นพันธุ์ ที่ผมนำมาใส่กล่องก็คือจะยืนต้นอยู่ปกติ เมื่อลูกค้าสั่งก็วิ่งเข้าไปตัดที่ไร่นะครับ ตอนที่หลังจากเลิกขุดมันขายมัน ก็จะไปตัดต้นเตรียมไว้ตอนเย็นตอนเช้าเที่ยงๆถึงจะส่งนะครับผม สนใจนะครับ ท่านใดสนใจอยากนำไปทดลองดินไปขยายพันธุ์นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ห้า หก แปด สี่ แปด ชื่อคำครับ โทรง่ายที่สุดครับผม บางครั้งถ้าผมไม่รับสายนะครับ อยู่ในไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะโทรกลับ ขอบคุณครับ